สวัสดีครับ FC ช่อง Saifuddin Channel ครับ วันนี้จะมาเคลียร์ประเด็นนะครับ หลาย ๆ ประเด็นที่พวกเราติดตามกันอยู่นะครับนะ ก็ยังมีบุคคลหลาย ๆ ท่านที่ยังคงตั้งคำถามหลาย ๆ ข้อนะ ซึ่ง ฟังดูแล้วมันก็ฟังดูดีเนาะแต่ว่า ผมว่าถ้าพวกเรานำกลับไปคิดแล้วก็วิเคราะห์อีกสักหน่อยนึงเนี่ยก็คงจะมีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ในประเด็นที่พวกเขาเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับนะ โดยเฉพาะข้อแรกเนี่ยนะครับนะ ก็มีบางท่านนะออกมาพูดว่า บ้านสามหลังนะครับ รู้ดีว่าจำเลยไม่ได้ทำนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมก็จะถามไปนะครับนะถามกลับไป นะครับกับคนที่ออกมาพูดประเด็นนี้นะครับนะว่า คุณรู้ได้ยังไงนะครับนะว่าเขารู้กันนะครับนะว่าจำเลยไม่ได้ทำ รู้ได้ยังไง หรือว่าคุณดูข่าวแล้วก็ดูข่าวเก่าๆเนี่ยแล้วก็เอามาสรุปประเด็นกันเอง นะแล้วก็ออกมา ตั้งคำถามหรือว่าออกมาพูดให้ FC ได้ใจอะไรประมาณนี้นะครับนะ ถามกลับไปเลยนะครับนะว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าบ้านสามหลังเนี่ย รู้กันนะครับนะแล้วก็รู้ว่าจำเลยไม่ได้ทำนะครับนะ ขอถามกลับนะครับนะถามกลับเลยนะครับนะ อันนั้นประเด็นแรกเลยนะครับนะ ประเด็นที่สองนะครับนะประเด็นที่สอง ที่เขาบอกว่าเขาจะพูดออกมาเป็นประจำเลยนะครับนะคนกลุ่มนี้นะจะพูดว่า ให้จำเลยเขาเรียกว่า จำเลยเนี่ยนะครับนะพยายามที่จะไปเคลียร์กับผู้สูญเสีย นะครับนะหลายครั้งนะครับ แต่ว่า ผู้สูญเสียเนี่ยไม่ยอมนะครับนะไม่ยอมนะครับ ประเด็นนี้ขอถามนะครับนะขอถามว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ถามตรงๆว่า โจทย์จริงๆแล้วมันคือใคร นะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะ ตามความเข้าใจของผมนะครับนะ ประเด็นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้สูญเสียเนี่ย เป็นอยู่ในสถานะของผู้สูญเสีย แต่โจทย์ในคดีเนี่ย จริงๆแล้วมันคือ แผ่นดินนะครับนะเพราะว่ามันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน เพราะนั้นแผ่นดินเนี่ยเป็นผู้สูญเสียนะครับ นะ บอกตามตรงว่าแผ่นดินเนี่ยเป็น ได้เขาเรียกว่า เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นโจทก์ในคดีนะครับนะ ส่วน ผู้สูญเสียจะเป็นโจทก์ร่วมหรือไม่เป็นโจทก์ร่วมอะไรยังไงอันนี้ก็ว่ากันไปนะก็ว่ากันไป แต่ถ้าสมมุตินะ สมมุติ อันนี้เป็นการสมมุติว่าผู้สูญเสียเนี่ยที่สูญเสียลูกไปเนี่ยสูญเสียชีวิตของลูกไปเนี่ย เขาเรียกว่ายอมเจรจาหรือว่ายอมที่จะพูดคุยเคลียร์นะสมมุตินะแต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถึงกระนั้นก็ตามนะ ถึงแม้ว่าผู้สูญเสียจะยอมเคลียร์ด้วยก็ตามเนี่ยถามว่าแผ่นดินจะยอมไหมล่ะ เพราะว่าโจทก์มันคือแผ่นดินนะครับนะ ผู้สูญเสียไม่ได้เป็นโจทก์โดยตรงอาจจะเป็นโจทก์ร่วมยังไงก็ว่าไปนะครับ แต่ว่า แผ่นดินก็คงไม่ยอมนะที่เกิดการสูญเสียชีวิตคนหนึ่งซึ่งเป็นทรัพยากรของชาตินะครับนะหนึ่งชีวิตเนี่ยเป็นทรัพยากรของชาติเป็นทรัพย์สินของชาตินะพูดง่ายๆคุณรู้ได้ไงว่านะ ถ้าสมมุติว่าหนึ่งชีวิตเนี่ยเติบโตขึ้นมานะครับนะได้ร่ำเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนอื่นแล้วทีนี้นะครับวันใดวันหนึ่งเขาได้มีตำแหน่งใหญ่โตนะครับในบ้านเมืองเสร็จแล้วก็ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองนะครับนะ มันมีมูลค่าซึ่งนับไม่ถ้วนเลยนะครับนะ มันมีมูลค่ามหาศาลเลยนะครับกับชีวิตหนึ่งชีวิตเพราะนั้นเนี่ย ผู้ที่สูญเสียจริงๆก็คือโจทก์นะครับโจทก์ก็คืออาญาแผ่นดินนะครับในคดีนี้นะครับ เพราะนั้นการที่คุณจะบอกว่า จำเลยเนี่ยพยายามที่จะเคลียร์กับผู้สูญเสีย นะ บอกเลยนะครับนะคุณยังผมตามความเข้าใจของผมนะครับนะ ผมคิดว่า คุณยังคงไม่เข้าใจนะครับนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้สูญเสียคือใครนะครับนะ มันคือแผ่นดินนะครับนะมันคือแผ่นดินนะครับนะพ่อแม่ก็ใช่นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ยอมเคลียร์ด้วยเนี่ยแล้วถามว่า เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะหรือว่าเจ้าของแผ่นดินเนี่ย จะยอมด้วยไหมล่ะนะครับนะเพราะว่าคดีนี้มันเป็นคดีอาญานะครับ เอาโอเคนะประเด็น2นะ ส่วนประเด็นที่3นะครับนะ ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับข้อ2เมื่อกี้นะครับก็คือ ขอเคลียร์หลายรอบแล้วนะครับนะแม่ผู้สูญเสียเนี่ยไม่ยอมเคลียร์นะครับอะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้ขอตอบเลยหรือว่าขอถามกลับเลยนะครับนะ ในกรณีนี้ถ้าเป็นลูกของคุณเอง นะหรือว่าเป็นคนที่คุณรักเนี่ยสูญเสียนะเสียชีวิตไปเนี่ย นะแล้วคุณก็อาจจะระแคะระคายหรือว่าอาจจะมีข้อมูลเชิงลึกอะไรบางอย่าง พอจะเห็นตัวตนว่า มีใครไปทำร้ายทำให้เสียชีวิตหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แล้วจู่ๆเนี่ยในเมื่อคดีมันเป็นคดีไปแล้วเนี่ย แล้วมีคน คนนั้นจะมาเคลียร์กับคุณเนี่ยในฐานะที่คุณเป็นพ่อแม่เนี่ยคุณจะยอมไหมล่ะ อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ยอมนะครับนะผมก็ไม่ยอมเคลียร์ เอา เขาเรียกว่า เอาให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปเลยถ้าคุณบริสุทธิ์จริงอ่ะ คุณจะเคลียร์ทำไมนะครับนะ ในเมื่อคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ผิดเนี่ยแล้วคุณจะไปเคลียร์ทำไมนะครับนะไปเคลียร์บนศาลเลยนะครับนะเคลียร์บนศาลเลยนะครับนะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับนะ ส่วนประเด็นที่4นะครับนะ ประเด็นที่4เนี่ยอยากหาผู้ร้ายตัวจริงให้ได้นะครับนะ แล้วยังวงเล็บอีกว่า เขาเรียกว่า อยากได้ผู้ร้ายอยากได้ผู้ร้ายตัวจริงแล้วก็อยากให้จำเลยเนี่ย ที่ พวกคุณเข้าใจว่าเขาบริสุทธิ์เนี่ย เขาเรียกว่า หลุดรอดนะพูดง่ายๆนะครับนะ อยากได้คนร้ายตัวจริงแต่ว่าอยากให้จำเลย ที่คุณสนับสนุนอยู่เนี่ย นะครับหลุดพ้นคดีนะครับหรือว่า ได้รับความเป็นธรรมอะไรประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ก็ต้องถามย้อนนะครับนะถามย้อนหรือว่า มันอาจจะเป็นคำตอบไปด้วยในตัวนะครับก็คือทุกวันนี้เนี่ย คุณยังตามหาคนร้ายตัวจริงอีกหรือนะครับ ในเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้จับแล้วก็ได้ดำเนินคดีแล้วนะครับ นะก็พิสูจน์กันไปนะครับนะพิสูจน์กันไปเลยนะครับนะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหรือว่า ทุกท่านที่เกี่ยวข้องในคดีนี้นะได้ดำเนินคดีเพราะพยานหลักฐานนะครับนะ ไม่ได้มโนแล้วก็เอาไป ดำเนินคดีนะครับนะประมาณนี้เลย ส่วนประเด็นที่5นะครับนะประเด็นที่5คุณก็ออกมาพูดว่า นะขนาดสสมาเคลียร์นะเขายังไม่เล่นด้วยเลยนะครับนะ โอ้มันเป็นอะไรที่ คุณพูดแล้วนะครับนะ เหมือนกับว่า คำพูดเนี่ย มันอาจจะเห็นแก่ตัวมากไปหรือเปล่านะครับนะเพราะอะไรครับนะผมขอถามกลับนะครับนะว่าสสคนนั้นน่ะเป็นคนเสียหายเป็นผู้สูญเสียหรือยังไงนะครับนะสสคนนั้นเป็นผู้เสียหายหรือยังไงนะครับนะเพราะนั้นน่ะเขาก็ อาจจะ เขาเรียกว่าเข้าใจไม่ลึกซึ้งนะครับนะระหว่าง พ่อแม่เนี่ยที่สูญเสียเด็กวัย3 ขวบเนี่ยที่กำลังน่ารักเนี่ยนะครับ แล้วจู่ๆเนี่ย จะมีใครบางคนมาเคลียร์นะครับนะมาเคลียร์มาพูดคุย ซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นญาติเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ ตำแหน่งสสก็ไม่ใช่ว่ามีความสำคัญอะไรเยอะแยะมากมายกับหนึ่งชีวิตนะครับนะกับหนึ่งชีวิต ซึ่งถ้าเป็นผมนะถ้าเกิดว่ามันเหตุการณ์นี้มาเกิดขึ้นกับผมนะ ผมก็ เขาเรียกว่าผมก็ไม่ยอมเคลียร์นะครับถ้าเราอาจจะมี ระแคะระคายอยู่บ้างนะครับนะว่า อาจจะมีใครบางคนที่เราสงสัยอยู่นะครับนะทีนี้เราก็มั่นใจว่าเรามีพยานหลักฐาน ดีพอสมควรสามารถดำเนินคดีได้สามารถทำให้กระบวนการยุติธรรมลงโทษตามกฎหมายได้ผมก็อาจจะไม่ยอมเหมือนกันนะครับนะ คุณจะเป็นสสจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับนะก็ช่างเพราะว่าอันนี้การสูญเสียก็คือเป็นลูกของเราไงนะครับนะอันนี้คือประเด็นที่5นะครับ ส่วนประเด็นที่6นะครับนะ อยากให้บ้านสามหลังพูดความจริงนะประเด็นนี้เนี่ยขอตอบเลยนะครับนะขอตอบเลยนะครับนะ แล้วถ้าความจริงนะครับ ที่ไม่ถูกใจพวกคุณล่ะคุณจะยอมรับไหม ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยบ้านสามหลังเนี่ยเอาความจริงมาพูด นะ เอาความจริงมาประกาศให้ชาวโลกได้รู้เลยนะครับนะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณไหนแล้วถ้าสมมุติว่าคำตอบนั้นอ่ะมันไม่ถูกใจพวกคุณล่ะ นะคุณจะยอมรับไหมล่ะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เขาจะออกมาพูดหรือไม่พูดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่สาระสำคัญมากสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาปล่อยให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นคนพูดแทนแล้วนะครับนะทำงานให้เห็นนะหาหลักฐาน นะครับนะ จนนำไปสู่การดำเนินคดีนะครับแค่นี้ก็บ้านสามหลังก็ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะนะครับนะ ถ้าคุณต้องการ ความจริงคุณก็รอนะครับนะรอว่าคดีมันจะสิ้นสุดอย่างไรนะครับนะอะไรประมาณนี้นะ ข้อ7นะครับนะข้อ7นะครับนะในวันที่ บ้านสามหลังประชุมเนี่ยนะประชุมเรื่องอะไรนะครับนะแล้วทำไมจำเลยนะครับนะ ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับในวันที่บ้านสามหลังประชุมนะครับนะ โอ้อันนี้นะ ประเด็นนี้เนี่ย นะมันง่ายๆเลยนะครับนะถ้าเป็นผมนะถ้าสมมุติ เรื่องไม่ดีไม่ร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัวผมเนี่ย แล้วเราอาจจะมีความระแคะระคายบ้างนะครับนะ ว่าใครบ้างนะครับที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้น้องเสียชีวิตเนี่ยประมาณนี้เนี่ย ถ้าเราจะประชุมเนี่ย คนนั้นเราจะเชิญมาด้วยไหมอันนี้ไม่รู้นะข้อเท็จจริงเป็นแบบไหนอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา ระแคะระคายอยู่แล้วนะครับนะว่า มันอาจจะมีใครบางคนนะที่เราไม่ไว้ใจเนี่ยเราจะเชิญเข้าประชุมไหมล่ะ นะไม่รู้นะแต่ว่าเหตุผลของบ้านสามหลังเนี่ยเขาประชุมวันนั้นโดยที่ไม่มีจำเลยเนี่ยมันไม่ผมเองก็ไม่รู้นะว่าเหตุผลอะไรนะครับนะเหตุผลอะไรแต่ว่า พวกคุณเนี่ย นำกลับไปคิดในทางลบกับบ้านสามหลังเยอะแยะมากมายหลายประเด็นนะที่มันแตกย่อยออกมานะครับนะ โอเคเลยนะโอเคเลยอันนี้ประเด็นนี้นะครับนะประเด็นนี้นะครับนะ ข้อที่8นะครับนะข้อที่8นะ จำเลยคุณบอกว่าจำเลยเนี่ยชัดเจนตั้งแต่วันแรกนะครับนะ ผู้สูญเสียสงสัยปุ๊บ ขอเคลียร์ทันทีอะไรประมาณนี้นะครับนะอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับนะอย่างที่บอกนะครับนะ ชัดเจนตั้งแต่วันแรกเนี่ย มันชัดเจนยังไงนะครับนะ แล้วคำว่าสงสัยเนี่ยคำว่าสงสัยเนี่ย ใครก็มีสิทธิ์สงสัยได้ถ้าสมมุติว่า อาจจะมีพยานหลักฐานอะไรบางอย่างนะหรือว่ามีคำบอกเล่ามีอะไรบางอย่างนะอาจจะมีคนยืนยันว่าเห็นอยู่ในสถานที่ใกล้เกิดเหตุอะไรประมาณนี้นะ ก็สงสัยได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ร้ายนะครับนะเขาก็ไม่ได้ใส่ร้าย ทีนี้นะครับนะทีนี้การที่คุณจะมาขอเคลียร์เนี่ยนะครับนะขอเคลียร์เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่า ผมคิดว่าการเคลียร์เนี่ย ถ้าเคลียร์ เพื่อ ตกลงนะอะไรบางอย่างในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าคุณทำจริงๆแล้วคุณขอเคลียร์เนี่ยสมมุตินะอันนี้เป็นการสมมุตินะครับนะ เชื่อเหลือเกินว่าใครๆก็ไม่ยอมแน่นอนนะเอาไปเคลียร์กันบนศาลเลยครับนะเคลียร์กันบนศาลดีกว่านะครับนะ สุดท้ายนะครับนะสุดท้ายนะคนที่ชอบพูดประเด็นประมาณนี้เนี่ย บอกตามตรงเลยนะครับนะ พูดไปพูดมาเนี่ยถ้ามีสติกเกอร์เข้ามาเนี่ยนะครับนะ FC ส่งสติกเกอร์เข้ามาก็คือ ว้ายสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์สติกเกอร์ดีใจดีใจนะครับนะดีใจโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นกับสติกเกอร์นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอให้ร่ำรวยขอให้ร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะครับนะ เขาเรียกว่า เอาไปเอามาเนี่ยการพูดการนำเสนอทุกอย่างเนี่ย ก็คงไม่พ้นนะครับนะเรื่องของผลประโยชน์ของยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์แล้วก็ รายได้ในการ ทำช่อง YouTube หรือเปล่านะครับนะโดยที่ไม่คำนึงถึง ความเป็นจริงไม่คำนึงถึงความถูกต้องไม่ยอมที่จะศึกษาเรียนรู้ข้อมูลหลายๆด้านนะครับนะโอเคขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่อง Saifuddin ครับสวัสดีครับ